ญาติโยมทั้งหลายที่มาจากเพจบ้านอาหารไทย วันนี้วัดอินทารามรู้สึกเป็นเกียรติและยินดีอย่างยิ่ง ที่ โยมหัวหน้าคณะได้เลือก วัดอินทาราม เป็นสถานที่จัดงานบุญอาตมาตั้งแต่ได้รับการติดต่อ ก็รู้สึกเป็นเกียรติและยินดี โยมโทรมาทีไรรับทุกที นะแล้วก็ว่าคุยกับโยมรู้สึกว่าโอ้ ดีมากๆเลยวันนี้พิธีการทำบุญของเรานั้นมาครึ่งทาง ก็รู้สึกว่าดีมากโยมบอกว่า ให้พระอาจารย์สัมโมทนียกถาด้วยนะคะประมาณห้านาที บางคนไม่เข้าใจว่าสัมโมทนียกถาคืออะไรมันเป็นคำบาลี แปลว่า คำพูดที่ทำให้เรา ปลื้มใจ โยมเตรียมอาหารโยมถวายของเมื่อกี้ ก็ดีใจแล้วนะ แต่ถ้าพระกล่าวคำอะไรดีๆมันก็จะได้บุญมากยิ่งขึ้นอีกโยม ในสมัยพุทธกาลนั้น ท่านก็พูดธรรมดานี่แหละแต่เนื่องจากในสมัยพระพุทธเจ้านั้นเขาใช้ภาษาบาลีเป็นหลัก ปัจจุบันเราใช้ภาษาไทย คำกล่าวสัมโมทนียกถา ก็คือที่พระสวดยะถาวริวหาปูราหรือสวดอะไรนี่แหละคือสัมโมทนียกถา แต่ปัจจุบันโยมฟังไม่รู้เรื่อง เพราะฉะนั้นในปัจจุบันก็เลยต้องพูดภาษาไทย พูดสั้นๆอาตมา เนื่องจากว่าพระสงฆ์ทั้งหมดเนี่ยเป็นพระสงฆ์ ไม่มีทรัพย์สมบัติอะไรจะมอบให้ ก็จะมอบธรรมะนี่แหละเพื่อทดแทนคุณ ที่โยมถวายข้าวน้ำอาหารจตุปัจจัย พระบางรูปโยมบางวัดหลวงพ่อท่านไม่เก่ง ท่านก็มอบวัตถุมงคลให้แทน แต่บางวัดเจ้าวาดท่านเทศเก่งหัวหน้าคณะเทศเก่งก็มอบธรรมะจริงๆแล้วต้องมอบธรรมะนะโยม อาตมาก็จะมอบธรรมะให้โยมเพื่อทดแทนบุญคุณ ที่ญาติโยมอุปการะพระสงฆ์ อาตมาก็มีธรรมะอยู่สามข้อสามประการ จากอภิธรรมปิฎกที่จะมอบให้โยมที่มาร่วมฟังร่วมทำบุญ พวกเราทำบุญเนี่ยเราเป็นฆราวาสเนี่ย เราทำบุญเราก็อยากจะได้บุญมากๆใช่ไหม เราไม่สามารถทำบุญตลอดเวลาได้ ในการทำบุญหนึ่งครั้งเราก็อยากได้บุญให้มากที่สุดแต่วัตถุทานของเราเนี่ย มันก็เท่านี้แหละมันไม่เกินนี้ แล้วเราถ้าเราอยากได้บุญมากๆทำอย่างไร โยมทำได้ด้วยการปรับจิต ปรับจิตโยมฟังให้ดีนะอันนี้สำคัญ นะทำยังไงปรับจิตถ้าอยากได้บุญมากยิ่งขึ้นเนี่ย หนึ่ง ยิ้ม เนี่ยพระอาจารย์มีเกมกับโยมนะโยมภาษาพระเรียกว่าโสมนัสสะสหคตัง ถ้าอยากได้บุญมากๆติดตัวไปถึงชาติต่อไป ข้อแรก ทำบุญด้วยจิตโสมนัส ทำบุญด้วยจิตยิ้มแย้มแจ่มใสเดี๋ยวยิ้มให้พระอาจารย์ดูหน่อยจิตยิ้ม คนบางคนไม่สวยไม่หล่อแต่ยิ้มแล้วดูดี เห็นไหมโยมเด็กบางคนดู ผิวพรรณกระด้างแต่ยิ้มปุ๊บ ใจเราละลาย อาตมาเคยมีเณรมีเด็กมันทำผิดเรายกจะตีแต่มันยิ้มให้เราเราตีไม่ลง รักเลยโสมนัสที่สำคัญโยม ข้อแรกจิตโสมนัส โยมทำจิตให้ยิ้มก่อนให้พระอาจารย์ดูแล้วจะสวยจะหล่อในชาติหน้านี่ข้อที่หนึ่งทำบุญแล้วจะได้บุญมากนะข้อหนึ่งเราปรับจิตก่อนต้องยิ้มบางคนทำบุญแล้วหน้าบึ้ง ชาติต่อไปจะเป็นยักษ์ จะดูไม่ดียักษ์กับเทวดานี่ต่างกันอยู่ข้อนี้โยมเทวดาทำบุญด้วยจิตดีปุ๊บสวยงามน่ารักยักษ์เนี่ยทำบุญด้วยจิตโกรธหงุดหงิด หน้าตาเนี่ยยักษ์เนี่ยเพราะฉะนั้นเวลายักษ์กับเทวดาสู้กันยักษ์จะแพ้เทวดานี่ข้อที่หนึ่ง ข้อที่สอง ทำบุญด้วยปัญญา ภาษาพระเรียกญาณสัมปยุตตัง ทำบุญด้วยปัญญา อาตมาชอบโยมแนนมากโทรมาติดต่อพระอาจารย์ โยมซื้อทุกอย่างโยมบอกเพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุด ของข้างหลังที่โยมนั่งเนี่ยเนี่ย โยมซื้อด้วยเกิดประโยชน์เงินทุกบาททุกสตางค์เกิดประโยชน์ สังฆทานบางแห่งหรืองานอะไรบางอย่างทำบุญแบบ ไม่เกิดประโยชน์อันนี้ทุกอย่างเกิดประโยชน์หมดเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยทำบุญด้วยปัญญาแยกแยะปุ๊บปุ๊บเพราะฉะนั้นเนี่ยทำบุญน้อยจะได้บุญมาก อีกข้อหนึ่งอีกความหมายหนึ่งก็คือทำบุญด้วยการเชื่อกฎแห่งกรรม ทำบุญด้วยเชื่อว่าทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วบาปบุญคุณโทษมีจริงทำบุญอย่างนี้เรียกว่าญาณสัมปยุตตังจะมีปัญญา คนมีปัญญานั้นไม่ต้องกลัวตกงาน ไม่ต้องกลัวย้ายบ้านไม่ต้องกลัวย้ายจังหวัดอยู่ที่ไหน จะเจริญงอกงามที่นั่นไปเกิดในประเทศเขมรประเทศลาวประเทศยากจน ก็จะตั้งตัวได้ นะ นี่คือคนที่มีปัญญาจำไว้นะโยมทำบุญด้วยปัญญา ข้อที่สองซึ่งคณะของโยมเนี่ยมีปัญญาแน่นอนโดยเฉพาะหัวหน้าคณะ นะคนอื่นก็เหมือนกันนะโยมนะ ทีนี้ถ้าใครมีปัญญาไม่มากไม่เป็นไรขอให้เชื่อเรื่องกฎแห่งกรรมทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วบาปบุญคุณโทษมีจริงนี่ข้อที่สองโยมได้สองข้อแล้วนะ ข้อที่สามนี่ก็สำคัญ ภาษาพระเขาเรียกว่า ทำบุญโดยไม่ต้องรอให้ใครชักชวน คือถ้าใครอยากได้บุญมากๆเนี่ยถ้าเกิดกุศลจิตอยากทำบุญให้ทำแล้ว พวกนี้เวลาอยากรวยจะรวย เวลาอยากได้อะไรจะได้นี่อานิสงส์ผลบุญคนบางคนนั้นกว่าจะทำบุญรอให้คนอื่นชักคนอื่นชวนบางคนนั้นคนอื่นชวนครั้งเดียวทำเลยบางคนนั้น ชวนตั้งหลายครั้งกว่าจะทำเมื่อวาน อาตมาเกิดกุศลจิต อยากจะไปบริจาคเลือด ไปเลยบอกโยมโยมมานี่หน่อยมารับพระอาจารย์ไปทำบริจาคเลือด ไม่รอ ได้ทำบุญปุ๊บสบายใจ อ่า ไม่ต้องไม่ต้องรอให้ใครชวนนะไปเองเลยคนไหนทำบุญด้วยเวลาเกิดกุศลจิตเกิดความคิดที่ดีแล้วทำบุญ คนคนนั้นเวลาอยากได้อะไรจะได้สิ่งนั้นแล้วจะสามารถเป็นเจ้าของบริษัทเจ้าของกิจการได้ คนบางคนนั้นมีปัญญาดีแต่ไม่ทำบุญเอง รอให้คนชักชวนถึงจบด็อกเตอร์จบปริญญาเอกหรือจบสูงๆก็จะเป็นแค่ลูกจ้าง ไอ้ที่เกิดกุศลจิตแล้วทำบุญเองเกิดกุศลอยากทำนู่นปุ๊บ พวกนี้เวลาบุญให้ผล แต่มันจะให้ผลในชาติต่อไปนะในชาติหน้านู่น จะสามารถตั้งตัวได้เป็นเจ้าของกิจการได้ มีบริษัทเป็นของตัวเองมีกิจการเป็นของตัวเองเนี่ยข้อที่สามอสังขาริกังทำบุญด้วยจิตเข้มแข็ง พวกนี้เวลาอยากได้อะไรจะได้ เกิดมาบางคนต้นทุนติดลบหรือต้นทุนเป็นศูนย์ แต่ตั้งตัวได้ตั้งตัวได้เกิดมาเป็นเด็กกำพร้าพ่อแม่ไม่มีแต่รวยได้เนี่ยพวกนี้ข้อที่สามเกิดทำบุญด้วยจิตที่เป็นไม่ต้องร้อยใครชักชวนเนี่ยได้สามข้อแล้วนะโยมเอาแค่นี้ก่อนนะ <laughs> นะโยมเพื่อให้ญาติโยมแบบปลื้มใจภูมิใจที่เราได้ทำ